สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์รีวิว test ตัวละครคุณหมอ Ifa กันนะฮะ เป็นตัวละครสี่ดาวตัวใหม่ประจำ patch ห้าจุดหก นี้เลย ซึ่งบอกเลยว่า Ifa เนี่ยเล่นสนุกมาก น่าสนใจด้วย เล่นเป็นสาย EM เน้นกระจายธาตุ driver heal แรงๆก็เล่นได้ หรือเราจะเล่นฮะเป็นสาย DPS ยืนเตียงแรงไปเลยก็สามารถเล่นได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาไกด์มา test มารีวิวกันทั้ง สอง สายเลยฮะ แนวทางการเล่นการปั้นสกิลการจัดทีมอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้คลิปเดียว ครบจบเช่นเคยฮะ เหมือนเดิมก่อนไปชมกันฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมไปเลยฮะ สำหรับอย่างแรกเลยครับผมพามาดูกันที่ stat ตัวละครที่เราใช้ test ในคลิปนี้กันฮะ อันนี้เนี่ยจะเป็นคุณหมอสายชมันธาตุก็คือสาย sup เนาะชมันธาตุผมมีอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็พลังงานอื่นๆตามนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ครับผมใช้ Artifact แน่นอนเป็นเซตสี่ลม แล้วก็ EM ล้วนไปเลย กลุ่มดาวเนี่ยอยู่ที่ ซี สาม แล้วก็พรสวรรค์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง เก้า แล้วก็ หก ตามนี้ ผมยังอัพไม่เต็ม แล้วก็ยังอัพไม่เยอะนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะมาดูกันที่สาย damage กันบ้าง ตามเลยนะฮะค่าพลังโจมตี แล้วก็ cri rate cri damage ตามไปเลย ผมใส่เป็นเซตตัวของออกซิเจนด้วยได้ค่า cri rate ไปนะฮะกลุ่มดาวเท่าเดิมพรสวรรค์ก็เท่าเดิม อันนี้จะเป็นสาย DPS ทั้งสองสายนี้เราใช้ test แล้วก็รีวิวไกด์ทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะฮะสำหรับในส่วนอย่างแรกเลยครับผมพามาดูกันที่สกิลพรสวรรค์ของตัวละคร Ifa กันฮะบอกเลยว่า Ifa เนี่ยมี mechanic ที่เล่นง่าย แล้วก็เข้าใจไม่ยากเลยฮะผมพามาดูกันที่การโจมตีปกติ การโจมตีปกติฮะเป็นการโจมตีทาราเมจธาตุลมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยตามภาษาตัวละครสื่อเวททั่วไปฮะทีนี้เรามาดูกันที่สกิลธาตุที่เป็นไฮไลท์แล้วก็ที่เด็ดเลยเมื่อเรากดใช้งานแล้วจะมีการเรียกตัวของน้องนกคาคูคูออกมา แล้วก็ Ifa เนี่ยจะสามารถบินได้ ซึ่งการบินตรงนี้ก็เหมือนตัวละครที่บินทั่วไปใน Natlan นะฮะสามารถบินขึ้นได้บินลงซ้ายขวาหน้าหลังได้อิสระเลยตราบใดที่ยังอยู่ในค่าวิญญาณราตรีอยู่ฮะซึ่งวิญญาณราตรีของเราเนี่ยจะมีอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยด้วยกัน แล้วก็ Ifa ฮะถ้าเกิดว่าทำการยิงในโหมดบินนี้อยู่ฮะจะเป็นการยิงตัวของกระสุนลมเวลาโดนศัตรูแล้วตัวของกระสุนเนี่ยมันจะมีมินิ เอ โอ อี ด้วยสามารถทา damage กับมอนหมู่ได้ ซึ่งตรงนี้ตัวคูณตามค่า เอ ที เค ฮะใครปั้นเป็นสายครีอัด cri dam มาเยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าถือว่ามี damage พอสมควรเลย ถ้าเรายิงไปโดนตัวของศัตรูที่ damage ธาตุอยู่ อย่างเช่นธาตุไฟธาตุน้ำอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะมีการกระจายธาตุตามภาษาต้องธาตุลมทั่วไปฮะถ้าอาจจะมาธาตุเยอะ damage กระจายก็จะแรง ถ้าใครเป็นสาย cri damage cri ที่ยิงไปโดนก็จะแรง เพราะ Ifa เนี่ยเล่นได้อยู่ที่ สอง สายด้วยกันฮะ ทีนี้อีกหนึ่งความสามารถอันนี้ดีมากทุกนัดหรือว่าทุกครั้งที่ Ifa ยิงไปถูกศัตรูฮะ ตัวของ Ifa เนี่ยจะทำการ heal หมู่ทั้งปาร์ตี้คือได้ทั้ง สี่ คนเลย ตัวนอกสนามตัวนอกสนามก็ถือว่าสามารถ heal ได้เช่นเดียวกันฮะ โดยตัวคูณ heal เนี่ยจะแรงตามค่าชำนาญธาตุเพราะฉะนั้นใครอยาก heal แรงต้องอัดค่าชำนาญธาตุให้ได้เยอะๆนะฮะ ซึ่งตรงนี้ถามว่า heal แรงไหมจากที่ผมอัพอยู่ตัวคูณตามนี้ฮะ ผมมองว่ามัน heal ไม่ได้แรงมาก heal อยู่ที่ราวๆสี่ซาห้าร้อยแต่ว่าความถี่ของมันสามารถ heal ได้ค่อนข้างถี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าสามารถใช้งานได้เพียงพอแล้ว ปรับแต่ที่เราเนี่ยยังไม่โดน damage เยอะเกินไป heal ทีละห้าร้อยรัวๆก็คือใช้งานได้สบายๆแน่นอนฮะ แถมสกิลธาตุ cooldown ถือว่าไม่ได้นานด้วย cooldown อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วิฮะ แล้วก็ถัดไปนะฮะผมพามาดูกันที่สกิล ulti หรือว่าท่าไม้ตายกันบ้าง อันนี้เข้าใจง่ายเลยท่าไม้ตายเนี่ยจะเป็นการ burst ทำ damage วงกว้าง แล้วก็จะมีการรวบศัตรูแบบเล็กน้อยด้วย ใครที่ไม่ได้มี C เนี่ยมันจะรวบแค่นิดเดียวแล้วก็พอเลย ใครที่มี ซี สี่ จะรวบได้นานหน่อย แต่ก็รวบได้ไม่ได้กว้างไม่ได้ไกลมากฮะตัวคูณ damage ถือว่าเยอะมาก ใครที่เป็นสาย cri อัพเต็มๆเนี่ยตัวคูณเกือบเกือบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ได้ และถ้าเกิดเรายิงไปถูกศัตรูที่มีการติดจำพวกธาตุอยู่ธาตุน้ำไฟไฟฟ้าน้ำแข็งประมาณนี้ จะมีการทำ damage เพิ่มเติมเป็นธาตุนั้นอีกหนึ่งครั้งด้วย ulti ฮะ cooldown อยู่ที่ สิบห้า วิพลังธาตุจะอยู่ที่ หกสิบ หน่วย ulti หลักแล้วจะเป็นการรวบนิดหน่อย แล้วเป็นการ burst ทำ damage ไม่มีอะไรเลยฮะแค่นี้เลย และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่พรสวรรค์ของตัวละคร Ifa กันตรงนี้เนี่ยเป็นทีเด็ดหลักหรือว่าหัวใจสำคัญของตัวละครตัวนี้ก็ว่าได้ เมื่อ Ifa นะฮะอยู่ในสถานะพรราตรีหรือก็คือสกิลธาตุฮะแต่ละหน่วยของค่าพรราตรีเนี่ยมันจะเอาไปคิดฮะเพิ่มเป็นความเสียหายการกระจายได้ เราจะกระจายธาตุได้แรงมากยิ่งขึ้นรวมไปถึง combo ชาร์จไฟฟ้า จะทำ combo ธาตุได้แรงมากยิ่งขึ้นด้วย โดยตัวคูณก็แปะให้ตามไปเลย เราสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ซึ่งวันนี้ Ifa เองได้ที่ แปดสิบ เนาะ เราสามารถเก็บจากเพื่อนคนอื่นๆในทีมได้เช่นเดียวกันที่มีค่าพรราตรี ถ้าเก็บเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบฮะทุกหนึ่งหน่วยจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถเอาไปคูณได้ตรงนี้ ถือว่าเพิ่มได้มาค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันฮะ เพราะฉะนั้นใครเล่น Ifa แนะนำว่าเล่นกระจายธาตุเล่น combo ชาร์จไฟฟ้า ก็จะเหมาะกับตัวละครมากกว่าเนาะ แล้วก็พรสวรรค์อันต่อไปฮะ อันนี้ตรงตัวเลย เมื่อเกิดวิญญาณราตรีปะทุ จะเพิ่มค่าชมธาตุของตัว Ifa ขึ้น แปดสิบ หน่วย เป็นเวลา สิบ วินาทีเนาะ แล้วก็ในส่วนพรสวรรค์อันอื่นๆฮะ จะเป็นเรื่องของการเดิน map การใช้ค่าโฟจิตันแล้ว ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษแล้ว เพราะฉะนั้นรู้สึกเลย ตัวของ Ifa ฮะ จะเป็นละครยืนไร้ในสนาม เน้นกระจายธาตุ เน้นลดต้านทานทำให้เป็นการกระจาย แล้วก็มีการ buff combo ชาร์จไฟฟ้ารวมไปถึงจะ heal หมู่ทั้งปาร์ตี้ด้วย heal เรื่อยๆ สามารถเล่นคู่ตัวของ Furina ได้ หรือใครของแน่นตัว buff โหด เราสามารถเล่น Ifa เป็น damage หลักธาตุลม ผมบอกเลยว่าก็แรงไม่แพ้กันนะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมจะพามาดูที่การ test damage ของการกระจายกันบ้าง การกระจายหรือว่าการ buff ชาร์จไฟฟ้าเนี่ยมันจะกระจายได้แรงมากน้อยแค่ไหนฮะโดยการกระจายครั้งนี้มันจะกระจายได้ครั้งเว้นครั้งก็คือครั้งแรกกระจายครั้งที่สองติด ไอ ซี ดี ครั้งที่สามจะกระจายได้ประมาณนี้ โดยการกระจายเนี่ย damage จะเท่ากันหมดเลย จะใช้ธาตุอะไรก็ได้ธาตุไฟธาตุน้ำน้ำแข็งไฟฟ้า คือได้หมดเลยฮะติดกระจายมาจากภาพตรงนี้เลย ตัวผมเนี่ยชำนาญธาตุเกือบเกือบพันเนาะได้อยู่ที่ราวๆประมาณ แปดพันจนถึง เก้าพัน แล้วแต่ว่า buff ตรงนี้เนี่ยมันจะสวิงแค่ไหนนะฮะก็อยู่ที่ราวๆประมาณ แปดพัน เก้าพัน เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ครับผมมองว่าถ้ากระจายได้เรื่อยๆเร็วๆเนี่ยตรงนี้ ถือว่ามี damage พอสมควรฮะยิ่งมอนกงมอนกลุ่มสบายแน่นอน ทีนี้เรามาดูที่การ buff ชาร์จไฟฟ้ากันบ้าง อย่างตัวผมเนี่ยใช้ชินาบุในการ test นะฮะ ตรงนี้ผมชาร์จไฟฟ้าแบบเดิมๆยังไง buff Ifa เนี่ยได้อยู่ที่ราวๆมัน หมื่นห้าพัน พอเราลองกด Ifa นะฮะผมจะพยายาม slow ให้เห็น damage กระจายนะฮะตรงนี้ พอกระจายมาติดชาร์จไฟฟ้ามาตรงนี้ สังเกตว่าชาร์จไฟฟ้ามันกระโดดขึ้นไปราวๆ สองหมื่น กว่าๆเพิ่มขึ้นมาคิดละราวๆสักสี่ห้าพันได้ ถือว่าเพิ่มขึ้นมาพอสมควร เพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่น Ifa สาย EM ลองเล่นคู่ชาร์จไฟฟ้าฮะ มันแรงขึ้นค่อนข้างเยอะ บวก damage กระจายด้วย บวก damage ชาร์จไฟฟ้าด้วย damage ไฟฟ้า damage น้ำอีกฮะ ผมก็มองว่า damage ในทีมนี้ไม่น้อยเลยฮะ เล่นกับตัวละคร sup ดีไปนอกยิ่งมอนกลุ่ม ยิ่งสบายๆ ใช้งานได้อย่างแน่นอนฮะ แต่ก็ใครไม่เล่นคู่ชาร์จไฟฟ้า เล่นคู่ธาตุอื่น ตัวของ Ifa ก็เล่นแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะ และก็ทีนี้ในส่วนต่อไปนะฮะเผื่อมีใครสงสัยเรื่องการ heal ของคุณหมอ Ifa ว่า heal จริงๆในการใช้งาน ใช้งานดีมากน้อยแค่ไหน เราจะมา test เรื่อง heal กันนะตรงนี้แน่นอนฮะหลายคนสงสัย สามารถ heal คู่กับ Furina ไหวไหมมัน heal ซีฟู้ดขึ้นไหมตรงนี้ฮะผมจะลองให้ดู ตัวผมเนี่ย heal อยู่ที่ราวๆมันห้าร้อยกว่าๆจนถึงหกร้อยใครที่มี ซี สาม แบบผมหมดเรื่อง skill ด้วยอัพเรื่อง skill เต็มเวลสิบสามอะไรเนี่ยผมแค่เวลเก้าเองนะฮะมันน่าจะ heal ได้ หกถึงเจ็ดร้อย heal ได้สบายกว่านี้อย่างแน่นอนอย่างตัวผมเนี่ยก็สามารถ heal เลี้ยงเลือดของ Furina ได้เลือดจะสังเกตว่าเต็มเต็มตลอด ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ยืนแทงบอสรับ damage เยอะยังไง Ifa เนี่ยสามารถ heal ไหวทั้งปาร์ตี้เล่นคู่ Furina ได้อย่างแน่นอนฮะเพราะว่าตัวของ Ifa เนี่ยจะ heal ค่อนข้างถี่แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอ monster ที่มี damage เยอะอยากจะยืน tank heal สู้ด้วย Ifa เนี่ยจะ heal ไม่ทันเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะฮะเน้นการ heal เรื่อยๆประมาณนี้ Ifa heal ไหวแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาถึงสายที่ทุกคนรอคอยเหมือนกันฮะก็คือ Ifa สาย damage คริ E อง E อะไรเราจะไม่เอาแล้วตรงนี้ ผมจะขอลองเป็น full damage เลย เพราะว่า Ifa ถ้าเกิดไม่มี buff ไม่มี full damage จริงๆ ผมมองว่าเล่นจริงเนี่ยจะเล่นลำบากไม่ค่อยไหวนะครับ ผมจะให้ทีม buff เต็มที่เท่าที่จะ buff ได้ แล้วก็พรสวรรค์เนี่ยทั้ง ulti ทั้ง skill ผมเนี่ยอัพไม่เต็มไม่แน่น ใครอัพเต็ม ใครอัพแน่น ใครมีกลุ่มดาว รับรองว่าแรงกว่านี้แล้วฮะ ตรงนี้ full buff ฮะยิงออกมาได้อยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น แล้วยิงได้รัวมากๆผมว่า damage ไม่แย่เลย ใครที่อัดของรู้สุดมีกลุ่มดาวช่วยตัว buff แน่นๆ ก็สามารถพลิกแพลงเอาไปเล่นแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ulti ถือว่าแรงมากเลยนะฮะ อยู่ที่ราวหนึ่งแสนสอง ถ้าอัพเต็มเนี่ยมีโอกาสแสนห้าแสนหกก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันถือว่าไม่แย่เลย สามารถเอาไปทดลองเอาไปเล่นจริงได้ แต่ที่สำคัญฮะ เราต้องมีของที่ดีพอ มีตัวละคร buff ด้วย ใครที่มีพอฮะรับรองว่าเล่นสนุกเล่นมันแน่นอนฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมพามาดูกันที่แนวทางการเล่นตัวของคุณหมอ Ifa กัน บอกเลยว่าการเล่นเนี่ยเล่นง่ายมาก เราแค่กด E กด Q แล้วก็ยืนยิงกดคลิกค้างในสนาม เท่านี้คือจบแล้วสำคัญแค่ว่าเราจะทีมหาตัวละคร sup ดี พี เอส มาแปะธาตุเน้นการกระจายธาตุให้คุณหมอ Ifa หรือใครเล่นเป็นสาย ดี พี เอส ก็ใช้ตัวละคร buff เข้ามา set up ฮะตัวละครทั้ง สาม ตัวให้พร้อมก่อนกลับมาเล่นที่ Ifa เป็นตัวละครสุดท้าย เพื่อนๆจะ Q เพื่อรวบก่อนก็ได้ หรือจะ E แล้วค่อย Q ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลย เพราะว่า Ifa เนี่ยสามารถกด E และ Q ได้ในกลางอากาศด้วยตรงนี้ แล้วก็สามารถยิงต่อได้เพราะก็จะ อี คิว อันนี้ก็แล้วแต่กดได้ทั้งหมดเลยฮะ หลังจากนั้นให้กดตีปกติค้าง กดค้างได้เลยนะฮะ ไม่ได้เป็นต้องกดรัวๆเนาะ เพื่อนๆสามารถกดค้างได้เลย Ifa ก็จะทำการยิงล็อกเป้าศัตรูโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นก็ทำการเดินซ้ายเดินขวาคอยหลบ damage ศัตรูเท่านี้คือจบแล้ว พอพอราตรีของเราหมดนะฮะ แล้วก็ไปวน loop ใหม่ฮะ วน sup ดี พี เอส วนตัวละคร buff ใหม่ กลับมา อี คิว Ifa แล้วก็ยิงใหม่ gameplay มีเท่านี้คือเล่นได้ง่ายมากๆเลยเนาะ แต่ว่าทีนี้ฮะก็จะมีข้อควรระวังในการเล่นตัวของ Ifa พอสมควรเหมือนกัน อันดับแรกเลยตัวของ Ifa เนี่ยเป็นตัวละครที่บางมากฮะ เนื่องจากเป็นสื่อเวทด้วย stat ตัวละครสี่ดาวด้วย แล้วก็ตัวของ Ifa เนี่ยมักจะบินอยู่กลางอากาศ ซึ่งการบินของ Ifa เนี่ยมันหลบ damage ค่อนข้างยากฮะ คือเราเนี่ยไม่ได้บินเร็วมาก เพราะ monster ที่มีการตีแรงๆตีเร็วๆ หรือว่าจะพวกจรวด missile ยิงล็อกเป้าแบบนี้เนี่ย Ifa จะหลบค่อนข้างยากฮะ ถ้าเกิดว่าเรา dash แล้วเราเสียเกจค่าราตรีค่อนข้างเยอะด้วย ทำให้เราต้องระวังระหว่างที่เราบินอยู่ฮะ ถ้าโดนเต็มเราล้มเนี่ยก็เสียเวลาเนาะ สามารถโดนขัดล้มได้ง่ายเหมือนกันในส่วนของตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น damage เล็กน้อยไม่ได้แรงมาก Ifa ก็สามารถทนได้ก็จะไม่ล้มฮะ อีกหนึ่งอย่างเลยตัวของ Ifa แม้จะมี heal แต่ heal ของ Ifa จะไม่ได้ heal แรงแล้วก็ heal เร็ว จะเป็นการ heal เรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเจอ damage อย่างต่อเนื่อง หรือว่าโดน damage แรงๆแล้วต้องการ heal ให้รอดเลยในเร็วๆเนี่ยตรงนี้ Ifa อาจจะไม่ตอบโจทย์ฮะ ต้องพยายามเลี้ยงเลือดให้สูงๆเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆ heal เลี้ยงแบบนี้ Ifa จะเล่นได้ง่ายมากกว่าฮะ นอกเหนือจากนี้ผมมองว่า Ifa เนี่ยไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็เป็นการเล่นที่ค่อนข้างง่ายแล้วนะฮะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็ลองมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่แนวทางการปั้นตัวของคุณหมอ Ifa กันฮะ เริ่มดูกันที่ค่า stat ก่อนเลย ใครที่ปั้นเป็นสาย healer สาย EM การจ่ายธาตุเนี่ยแน่นอนฮะหนึ่งค่าตรงนี้คือค่าชมันธาตุอัดไปให้ได้ อัดไปให้เยอะเลย ค่าฟื้นฟูพลังงานผมมองว่าอาจจะมีมาเยอะมากสักราวสักร้อยห้าสิบร้อยหกสิบน่าจะเพียงพอแล้วเพราะว่าเราเป็นละครยืนสนามอยู่แล้วด้วย ค่า cri อันนี้เราไม่จำเป็นต้องมีเลย แต่กับการใครที่เล่นเป็นสาย damage แน่นอนฮะต้องเน้นค่า cri rate ค่า cri damage ค่า เอ ที เค เป็นหลักเนาะในส่วนของตรงนี้นะฮะ และก็ทีนี้ในส่วนต่อมาผมพามาดูกันที่อาวุธกันบ้าง ใครที่เล่นเป็นสาย EM อาวุธแน่นอนฮะเป็นอาวุธสายชมันธาตุสามารถใช้งานได้หมดเลย ผมจะแปะภาพตัวอย่างไปให้กลางหน้าจอนี้เนาะใครที่เป็นสาย EM ฮะตามนี้เลย ใช้อาวุธของมิสกิก็ได้ ให้ค่า EM ค่อนข้างเยอะ ให้อาวุธนาฮิดะก็ได้ทางด้านของ EM ก็มีเยอะ อาวุธซีดารีก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่าเป็นค่าชมันธาตุที่เรียกว่าอาวุธที่ออฟรองเป็นค่าชมันธาตุ Ifa สายนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลย ใครที่ไม่มีจะเป็นตัวของสมุดแซกก็ได้ หรือใครที่พลังงานขาดจะเป็นฟาโวในปั่นพลังงานทีม ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ ส่วนใครที่เป็นสาย DPS แน่นอนฮะ อาวุธจะพวก cri rate cri damage ในการ balance เนี่ยจะค่อนข้างดีมาก อย่างเช่นฮะ กระดิ่งของตัวละมุดก็ใช้ได้ หรือใครมีอาวุธค่า cri dam สูงๆ อย่างสื่อเวทนิวิเลตสื่อเวทโมเรนีอันนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันฮะ และก็ในส่วนของ สี่ดาวสาย damage นะฮะใช้เป็นตัวของ The Visit ก็โอเค เช่นเดียวกันฮะสรุปเลยใครที่เป็นสาย EM พวกอาวุธออฟรองเป็นค่าชมันธาตุหรือค่าพลังงานสามารถใช้งานได้เลย ใครเป็นสาย damage พยายามหาค่า cri rate ค่า cri damage ตามนี้ได้เลยนะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ Artifact กันบ้าง เดี๋ยวแปะภาพไปให้กลางหน้าจอตรงนี้เลยเนาะจากภาพตรงนี้เลยนะฮะใครที่เล่นตัวของ Ifa เป็นสาย EM สาย sup เน้น heal แรงสายกระจายธาตุเนี่ยตรงนี้ แน่นอนต้องเป็น Artifact เซตซีลม อันนี้คือเหมาะอยู่แล้ว คือลดต้านกระจายธาตุได้เรื่อยๆในสนาม อันนี้คือเชียร์เหมาะที่สุดแล้ว ส่วนใครที่มีตัวละครใส่สีลมแล้วอย่างเช่น เล่นคู่ Ifa คู่คาซึฮะแบบนี้ อีกสองตัวเป็นตัวธาตุแบบนี้ ให้ตัวของ Ifa ถือสี่แน่นๆได้ไหม ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ใครที่เป็นสาย DPS ฮะ แน่นอนสี่ออกซิเดียนถือว่าดีมาก เพราะได้ค่า cri ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้งานแล้วแต่สายของเพื่อนได้เช่นเดียวกันฮะ ส่วนออฟหลักเนี่ยใครที่เป็นสาย EM แน่นอน สาม EM ไปเลยฮะ สามชมันธาตุอันนี้คือครบจบแล้วดีสุดเลย ส่วนใครที่เป็นสาย DPS แน่นอนตามนี้ฮะ เอ ที เค ที่นาฬิกา โบนัสเสียหายอารมณ์ช่องถ้วย แล้วก็สุดท้ายเป็น cri rate หรือว่าค่า cri damage อันนี้ก็เลือกเอาตามสายการเล่นฮะ ใครเป็นสาย cri ก็ไปทางสาย cri ใครเป็นสาย EM ก็ไปทางสาย EM ฮะ ออฟรออันนี้ก็แล้วแต่สายเหมือนกัน ใครเป็น EM เน้น EM ก่อน แล้วค่อยมาเป็น อี อาร์ ส่วนใครที่เป็นสาย cri ก็เน้นค่า cri rate cri damage เอ ที เค มาก่อนเช่นกันฮะ ส่วน อี อาร์ เนี่ยจากที่ผมลองมาเราเป็นคนยืนสนามอยู่แล้ว ใช้กลางๆฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ วนทันสบายๆเนาะ ส่วนใครที่เป็นสายชมันธาตุ EM เนี่ยผมเชื่อว่าไม่ควรต่ำกว่า เจ็ดร้อย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราใส่ สาม ช่องมันไม่ต่ำกว่าแน่ๆมันอยู่ที่ราวๆแปดร้อย เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน สบายๆแน่นอนฮะ ส่วนใครที่เป็นสาย cri เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าควรจะมี cri เบ็ดเสร็จรวมได้ราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ damage อัดให้ได้เยอะสุดเท่าที่เยอะได้ไปเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นการปั้นตัวของ Ifa ทั้งสองสายนั่นเองฮะ และก็ต่อไปนะฮะมาดูกันที่แนวทางการอัพพรสวรรค์การสกิลหนึ่งเราไม่ได้ใช้ เพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องอัพทั้งสองสายเลย ไม่จำเป็นต้องอัพนะฮะสกิลธาตุถือว่าสำคัญมาก ใครเป็นสาย DPS ตัวคูณหลักอยู่ที่ตรงนี้ ใครที่เป็นสาย EM ตัวคูณที่เอาไว้ heal อยู่ตรงนี้ฮะเพราะนั้นก็เชียร์ว่าอัพตัวคูณสกิลธาตุใครอัพเต็มได้สามารถอัพไปเลย ulti เนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องอัพเลยใครที่เป็นสาย EM เพราะว่ามันไม่แรงอยู่แล้วนะฮะใครที่เป็นสาย cri อันนี้ค่อยน่าอัพหน่อยเพราะ burst ค่อนข้างแรงเพราะทั้งสาย cri เนี่ยอัพสกิลธาตุอัพท่าไม่ตายใครสาย EM อัพแค่สกิลธาตุเยอะๆเท่านี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูกันที่กลุ่มดาวกันบ้าง กลุ่มดาวเนี่ยเล่น ซี ศูนย์ ผมมองว่าสามารถเล่นได้ ส่วนใครอยากจะเปิดหากลุ่มดาว ส่วนตัวเชียร์ที่ ซี สอง หรือ ซี สาม นะเพราะว่า ซี สอง เนี่ยเราจะมีเก็บ stack buff ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ buff ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยตรงนี้ ก็จะแรงมากยิ่งขึ้น และก็ใครที่มี ซี สาม level skill เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสาย cri สายชมันท่าสาย heal แบบนี้เนี่ยก็ดีขึ้นหมดเลย ก็เชียร์ว่าสัก ซี สอง ซี สาม ก็โอเคแล้ว ใครอยากได้รวบเพิ่มเติมก็ไปอยู่ที่ ซี สี่ ส่วนใครที่กะจะเล่นเป็นสาย DPS ก็จบที่ ซี หก จะดีสุด ใครที่เล่น sup เน้นรวบก็สัก ซี สี่ ผมมองว่าเพียงพอแล้วก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว แนวทางการจัดทีมตัวของ Ifa อย่างที่บอกไป Ifa เนี่ยเล่นกับตัวละคร sup DPS ได้หมดเลยที่เป็นธาตุเนาะรวมไปถึงใครที่เล่นเป็นสาย DPS ก็สามารถเล่นเป็นตัวละครได้ไม่หลักกับตัวละครที่ buff แน่นๆ ได้เช่นเดียวกันเนาะโดยตรงนี้นะครับผมก็จะมีตัวอย่างทีมสัก สามสี่ ทีมมาให้ชมเช่นเดียวกันฮะเริ่มอย่างแรกเลย ผมจะเล่นกันที่สาย EM หรือว่าสายกระจายธาตุก่อนแน่นอนฮะใครอยากเล่นแบบเต็มศักยภาพตัวของ Ifa เนี่ยต้องเล่นเป็น combo ชาร์จไฟฟ้า ตัวของธาตุน้ำเนี่ยใช้ได้หมดเลยฮะใช้ในน้อยก็ได้ใช้เย่หลานก็ได้ใช้ Furina ก็ได้ตัวของไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยฮะโอโรรอนถือว่าเหมาะแล้วก็ดีสุดเลยจะเป็นฟิตจะเป็นยาเอะเปยโตคือใช้ได้หมดเลยครับเพราะว่าตรง Ifa เนี่ยมีการยิงปกติเนาะพวกท่าไม่ตายของน้อยๆเย่หลานเจ๊เป๋ยเนี่ยมันสามารถติดแล้วก็ออกได้เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยสามารถใช้งานกับตัวของ Ifa ได้หมดเลยแล้วก็ Ifa มีฮิวให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องห่วงเลยเล่นได้ง่ายชิวๆเลยฮะส่วนท่าอื่นๆถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้อย่างเช่นเราจะเล่นเป็นเบนเนตเซียงหลิงหรือใช้ตัวของมาวิก้าก็ได้หรือใช้ตัวละครธาตุน้ำแข็งมาก็ได้ฮะอย่างเช่นซีราลีหรือว่าเป็นตัวของน้องกาแฟที่เป็นตัว sup DPS ก็เอามาใส่ได้เช่นเดียวกันอันนี้คือแล้วแต่เล่นได้หมดเลยถ้าเกิดเป็นธาตุอื่นเนี่ยจะเน้น damage ตัวละคร sup DPS และเราฮันเน้นกระจายไป damage กระจายด้วยถ้าเกิดว่าเล่นเป็นชาติไฟฟ้าเราจะมีการ buff เพิ่มเติมเข้าไปอีกอันนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้ฮะหรือว่าใครจะเล่นเป็นสาย DPS main หลักในสนามตรงนี้ตรงเนี้ยเรายัดตัวละคร buff ได้หมดนะฮะ Furina มา buff ฟารุซัน buff ดีมากจะเป็นจงหลี่กาโร่ยิงชิวก็ได้หรือว่าใช้ตัวของเบนเน็ตแจก เอ ที เค เข้าไปอีกก็สามารถใช้งานได้เช่นกันแล้วแต่เพื่อนเลยคืออัด buff เข้าไปอัด เอ ที เค อัดโบนัสเสียหายเข้าไปอัดลดตรงลดต้านเข้าไป Ifa ก็สามารถยิงเข้าได้ค่อนข้างเยอะแล้วคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เพื่อคิดยังไงหรือว่ามีทีมอะไรที่อยากจะมาแนะนำเพิ่มเติมก็ลองมาแนะนำกันได้ล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันนะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์ตัวของ Ifa ทั้งหมดเลยในคลิปนี้ถ้าเกิดถามว่าสรุปแล้วตัวของ Ifa เนี่ยน่าสนใจน่าเปิดน่าปั้นมาเล่นมากน้อยแค่ไหนส่วนผมมองว่า Ifa เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นหรือว่า gameplay ค่อนข้างสนุกฮะมีการบินแล้วก็ยิงไปเรื่อยแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายเพราะว่าเราสามารถเลือกใส่ sup ดีไปได้หมดเลยจะเล่นเป็นชาร์จไฟฟ้าก็ได้เล่นแช่ก็ได้เล่นระเหยเล่นละลายก็คือสามารถเล่นได้ขอแค่ใน ไอ ดี เรามีตัวละคร sup DPS ให้เลือกใช้งานให้เลือกมาใส่เนี่ยตรงนี้ Ifa ถือว่าค่อนข้างเหมาะเหมือนกันฮะแล้วก็อีกหนึ่งสายสำหรับใครที่มีกลุ่มดาว Ifa หรือว่ามีตัวละคร buff เยอะๆ buff แน่นๆอยากจะลองมาเล่นเป็นสายยิงแรงผมก็มองว่าสามารถยิงได้แรงเหมือนกันเพราะว่าตัวคูณเนี่ยถือว่าไม่แย่เลยเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าอัพมาเหมือนกันฮะเล่นได้ทั้งสองสายส่วนใครที่ sup DPS ไม่ได้มีทีมมาลง Ifa เยอะแล้วก็ไม่ได้อ้วนไม่ได้การที่เล่น DPS หลักอยู่แล้วตัวของ Ifa ผมก็มองว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในทางอื่นด้วยเพราะเป็นคอนไดเวอร์ยืนสนามเนาะก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดต้องอัพ Ifa ได้เช่นเดียวกันเพื่อนๆคิดยังไงกับตัวของ Ifa ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ล่างคลิปนี้เช่นเคยเลยฮะแล้วก่อนไปขอฝากสปอนเซอร์เนาะ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครยังไม่ได้ตัวของ Ifa หรือว่าตัวของน้องกาแฟก็สามารถไปเติมไปจัดกันได้ที่ร้าน Easy Card เลยนะฮะหรือว่าใครอยากได้หัดดองโรไว้สุ่มกาชา test ดวงมันๆนะฮะก็ไปที่ร้านปากิติโลได้เช่นเดียวกันมีดองโรหลากหลายแบบให้เพื่อนได้เลือกเลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนอีกหนึ่งครั้งนะฮะฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดกำลังใจของผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย